สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบฉบับพิเศษพิเศษของชาวราศีกุมภ์ในช่วง 6 เดือนแรกค่ะ ของปี 65 นะคะ มกรากุมภามีนา แล้วก็เมษาพฤษภา แล้วก็มิถุนายนนะคะ ชาวกุมภ์นะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะการฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ มารับฟังกันเลยนะคะ กับดวง 6 เดือนแรกนะคะ ของปี 65 ค่ะ มกรากุมภามีนาเมษาและก็พฤษภามิถุนายนนะคะ ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ มาสรุปภาพรวมกันนะคะ ช่วงต้นปีนะคะ ตั้งแต่มกรากุมภาแล้วก็มีนานะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดอยู่กับอุปสรรคปัญหานะคะ หรือภาระรอบๆด้านรอบๆตัวที่ต้องแบกรับดูแลอยู่นั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวเรื่องของบ้านนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นนะคะ 3 เดือนแรกๆ อาการเพลียๆเหนื่อยๆหน่ายๆนะคะ ก็ยังคงมีอยู่บ้างละค่ะ ก็อย่าเพิ่งแปลกใจกันไปเลยนะคะโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ รอบๆตัวหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็เริ่มที่จะปรับตัวดีขึ้นอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอยู่นะคะ จะเริ่มสังเกตเห็นชัดเจนนะคะ โชคลาภมากมายเริ่มที่จะทยอยเข้ามาให้ได้เห็นกันบ้างแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานของเงินนี่ล่ะค่ะ ซึ่งก็มองว่ามกรากุมภามีนานี้ จะหยิบจะจับอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดความสำเร็จได้ง่ายอยู่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของรายรับรายได้ผลประโยชน์อื่นๆนะคะ ก็ตามมาด้วยค่ะ แต่โชคลาภวาสนานะคะ หรือโอกาสดีๆต่างๆ ที่จะเข้ามานะคะ มักจะไม่ค่อยราบรื่นมากสักเท่าไหร่ค่ะ อาจจะมีเหตุจุกจิกใจติดขัดให้ชาวกุมภ์เกิดความอึดอัดใจอยู่บ้างค่ะ จะต้องได้ไปจัดการหรือแก้ไขปัญหาอะไรก่อนเสมอๆ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ หรือผลประโยชน์ถึงจะตามมานะคะ มาเริ่มกันที่มกราคมค่ะเริ่มต้นกันที่เดือนมกราคมนะคะ จะมีโชคลาภโอกาสดีๆมากมายค่ะ จะมาแรงมากๆเลยนะคะ การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงสถานที่นะคะ การเข้าสู่สังคมใหม่ๆ ที่อยู่ใหม่ๆนะคะ จะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆมากมายค่ะ จะทำให้รู้จักโอกาสดีๆ ได้เปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์รายได้ของตัวคุณนั่นเองนะคะ เป็นสำคัญเลยนะคะ อาชีพอิสระงานเสริมหรือจ็อบพิเศษนะคะ มกราคมจะเป็นเดือนที่โอกาสทำเงินทำรายได้เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์เงินทองรายรับรายได้ในเดือนนี้ก็จะสบายหายห่วงได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะถูกลดทอนลงไปบ้าง ก็อาจจะ อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะคะ หรือไม่ก็ต้องแลกมากับความพยายามความอดทนเป็นอย่างมากค่ะ กว่าจะได้มาความสำเร็จนั้น กว่าจะได้มานั้นนะคะ ก็ลำบากนิดนึงค่ะ อดทนหน่อยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงให้การอุปถัมภ์ดีอยู่ค่ะ คนรอบๆข้างเองก็มีความสัมพันธ์ดีๆ ตอบกลับมากับชาวกุมอยู่นะคะ ชาวกุมที่ยังโสดอยู่ในช่วงวัยที่มีความรักนะคะ เดือนนี้จะมีโอกาสสูงมากเลยค่ะ จะได้ลาภจากสัตว์สองเท้านะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ ก็ห้ามไม่เว้นนะคะ เสน่ห์ค่อนข้างที่จะแรงเหลือหลายเช่นกันนะคะ ให้ระมัดระวังให้มากก็แล้วกันนะคะ อะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องนะคะ หรือไม่ถูกทำนองคลองธรรมเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็ให้ละเว้นเข้าไว้นะคะ เพราะหากพลาดพลั้งขึ้นมาความวุ่นวายจะบังเกิดตามมากันอีกยาวๆกันเลยค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ มาต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ กุมภาพันธ์ความรักมาแรงมากๆค่ะ แซงทางโค้งมาเลยนะคะ ชาวกุมคนโสดท่านไหนก็ตามนะคะ ที่กำลังตามหาคู่ครองคนรักอยู่ อยากได้ความรักอยู่ที่ไหนนะหากันอยู่นะคะ อยู่ในช่วงวัยอันสมควรแก่ความรักนะคะ เชื่อกันเลยค่ะว่าเดือนกุมภาพันธ์ต้องมีใครสักคนเดินเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ดาวเด่นมากสักขนาดนั้นนะคะ ในรอบ 12 ปีซะด้วยซ้ำนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ มีความสัมพันธ์ด้วยนั้นเป็นคนดีด้วยนะคะ ในวันข้างหน้าเขาอาจจะพาคุณร่ำรวยไปด้วยซ้ำนะคะ ถ้าใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ จะได้ไปเจอหุ้นส่วนนะคะ หรือจะเข้ามาเกื้อหนุนในเรื่องของการงาน การทำธุรกิจด้วยนะคะ มีคนส่งเสริมดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูคุณดีอยู่นะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ชาวกุมค้าไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ตั้งแต่ข้ามปีมาแล้วล่ะค่ะ เสน่ห์ค่อนข้างที่จะมาแรงเป็นพิเศษค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ โดยเฉพาะใครที่ต้องอยู่ห่างไกลกันกับคู่ครองคนรักของตัวเองนั่นแหละค่ะ ระมัดระวังให้ดีๆสักหน่อยนะคะ จะมีคนเข้ามาตอแย เข้ามาจีบนะคะ มีความพยายามเข้ามามีความสัมพันธ์ด้วยนั่นแหละค่ะ ที่สำคัญนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ล่ะค่ะ พยายามอย่าแต่งตัวโป๊นะคะ หรือไปอยู่ในที่ที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงมากค่ะ มีเกณฑ์สูงมากๆค่ะ จะโดนปลุกปล้ำเพราะว่าก็เสน่ห์นี่แหละค่ะ เกินต้านทานจริงๆนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ตามจีบค่ะ กำลังติดตามเอาอกเอาใจคุณอยู่นั่นแหละค่ะ ตัวพ่อเลยนะคะ ระวังด้วยค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีหน่อยนะคะ นี่คือเป็นเรื่องของเสน่ห์นะคะ นำไปใช้ให้ถูกทางนะคะ แต่ว่านะคะ เรื่องของการงาน การเงินก็โอเคดีอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ ระมัดระวังจะมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึงหน่อยนะคะ หรือว่าผู้ที่อาวุโสกว่าพยายามให้เกียรติท่านสักหน่อยนะคะ มาต่อกันที่มีนาคมค่ะ เข้าสู่เดือนมีนาคมจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะค่ะ ที่ทำให้ชีวิตคุณดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงกันจริงๆจังๆแล้วล่ะค่ะ หลายๆคนก็อาจจะโยกย้ายงานหรือที่อยู่อาศัยนะคะ ที่พักมีสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวหลายๆอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ หลายๆอย่างในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีการผันผวนอยู่มากพอสมควรอยู่นะคะ แม้แต่ในเรื่องสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองและคนในบ้านกันให้ดีๆด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามีนาคมจะเป็นเดือนที่รายจ่ายยิบย่อยค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ารายรับใหม่ๆก็มีเข้ามาให้ชาวกุมจะได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ การเจรจาหรือการต่อรองใดๆก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ของชาวกุมเองนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีความสำเร็จดีเป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะ ในเดือนนี้จะได้รับความเห็นอกเห็นใจ จะได้รับการช่วยเหลือจากอีกฝากฝั่งหนึ่งอย่างดีนะคะ หรือแม้แต่การค้าขายนะคะ โอกาสที่จะมีสินค้าใหม่ๆ หรือ โปรโมชั่น การกระตุ้นยอดขายที่ดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าการเงินเข้ามาดีก็แล้วกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจ่ายเงินออกไปอยู่ค่ะ แต่มีการจบปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังมานาน จะเป็นเรื่องดีๆอยู่นะคะ มาต่อกันที่เมษายนค่ะ เข้าสู่เดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ชะตาชีวิตจะมีความโดดเด่นมากๆค่ะในวงสังคมนะคะ การเดินทางไปๆมาๆ การพักผ่อนท่องเที่ยว มีการผ่อนคลายลงเยอะมากกว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะ เหมือนว่าจะดีมาก มีการปลดปล่อยค่ะ ภาระหน้าที่อันหนักอึ้งอยู่บนบ่า ให้ปลดลงได้แล้วนะคะ ชีวิตให้มีอิสระเสรี ได้ร่องรอย ได้ทำตามฝันแล้วนะคะ จะได้มีโชคดีจากการเดินทาง จากสังคมเพื่อนฝูง จากครอบครัว ญาติมิตรสหาย คู่ครองเรียกได้ว่าได้รับการอุปถัมภ์ได้เป็นอย่างดีแบบสุดๆเลยละค่ะ ดูเหมือนว่าอยู่ดีๆจะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอนะคะ หรือโอกาสดีๆเข้ามาให้ค่ะ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ คนมันดวงดีนะคะ ดวงดาวส่งเสริมพลิกจากร้ายกลายเป็นดี มีเงินเข้ามาให้ได้จับแบบง่ายๆ เต็มๆมือเลยล่ะค่ะ ไม่เอาก็ยังมีคนหยิบยื่นมาให้ได้ล้นหลามเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนค่ะ ชาวกุมต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะ ก็คือเรื่องของความรักๆใคร่ๆอีกนั่นแหละค่ะ พี่น้องคะ อิจฉาเนอะ ก็ราศีมีเสน่ห์แรงๆแห่งปี 65 นี่แหละค่ะ คนโสดสบายใจหายห่วงได้ค่ะ แต่ว่าคนมีคู่แล้วล่ะคะ ดูแลใจ ดูแลตัวเองให้ดีๆหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ มาเข้าสู่เดือนพฤษภาคมค่ะ พฤษภาคมดีกันแบบยาวๆกันเลยนะคะ โดดเด่นมากในเรื่องของการเงินค่ะ พฤษภาคมจะเป็นเดือนที่มีเงินทองไหลเนืองนองกันจริงๆจังๆกันเลยนะคะ โอกาสสร้างเงิน สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างอาชีพจะมีเข้ามาเยอะไปหมดค่ะ สิ่งที่อยากเตือนก็คือ อย่าทำงานเพลินจนลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ พักผ่อนนะคะ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายกันอยู่นะคะ งานเงินยังมีความโดดเด่น หน้าตาทางสังคมค่อนข้างที่จะสูงมากอยู่ค่ะ มีคนอยากรู้จักเยอะไปหมด แม้กระทั่งวงศาคณาญาติเองก็ยังเป็นที่โดดเด่นเช่นกันนะคะ มีคนอยากรู้จัก มีคนอยากจะเข้ามาหามากพอสมควรอยู่นะคะ มาต่อกันที่เดือนมิถุนายนค่ะ มาเข้าสู่เดือนมิถุนายน จัดว่างานดีค่ะ ดีอย่างต่อเนื่อง ดีแบบยาวๆกันไปเลยค่ะ บอกกันเลยนะคะว่า การเงินทำหนึ่งได้10ทำ10ได้ร้อยทำแสนได้ล้านเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าให้รีบกอบรีบโกยเอานะคะ บุญเก่ากำลังหนุนนำส่งผลนะคะ เหมือนมีแรงลมพยุงใต้ปีกให้บินได้สูงขึ้นไปอีกค่ะ จะได้มีความสำเร็จได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรง ใช้ความพยายามมากมาย เหมือนกับช่วงปี 64 ที่ผ่านมาเลยนะคะ ขอย้ำนะคะ ต้องทำค่ะ ต้องดิ้นรนค่ะ ทำเยอะได้เยอะ ดับเบิลทวีคูณเลยนะคะ ชาวกุมคะลำบากยากเย็นมานานมากแล้วล่ะค่ะ ต่อจากนี้ต่อไปนี้นะคะ จะดวงดีแล้ว มีเงินมีรถมีบ้าน มีฐานะทางการงานการเงิน ทางครอบครัว ความมั่นคงต่างๆนานา ขอให้ดีขึ้นค่ะ การเงินมาแรง เด่นมากในรอบ 12 ปีกันเลยนะคะ รีบกอบรีบโกยกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกุมภ์ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังแล้วก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดสายพันธุ์ใหม่มาแล้วนะคะ ยังไงจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ ถึงแม้จะฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ รับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน